วันรับแขกวันนี้นะคะ ต้องมาเพิ่มเสน่ห์ค่ะ ดิฉันเองเนี่ยนะคะ ต้องถามสาวคนนี้ว่าทำอย่างไรนะคะถึงจับใจหนุ่มหล่อคนนี้ได้นะคะ คุณจ๊ะจ๋าสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ โอ้โห
คือคือเราต้องถามค่ะเพราะว่าคุณเองเนี่ยนะทำงานก็เยอะนะดิฉันเปิดช่องไหนก็เจอแต่คุณนะ
ค่ะ
แต่คุณเนี่ยก็ยังมีเสน่ห์ที่แบบโอ้โหดูแลมัดใจชายหนุ่มสุดหล่อของวงการของเมืองไทยและแถมยังขอโทษนะคะ
ค่ะ โอ้โห
งานก็ยังตรึมอยู่คุณทำได้ยังไง
มีพี่บุ๋มเป็นไอดอล <laughs> ต้องบอกอย่างนั้นจริงๆค่ะ
โอ้โหอย่าสิ
เพราะว่าแต่แต่เชื่อว่าหลาย
ค่ะ
ๆ คนเนี่ย เรื่องของเสน่ห์เนี่ยสำคัญ
อืม
การที่เรามีเสน่ห์นอกจากจะทำให้เรามีชีวิตชีวา มีพลังในการทำงานแล้วเนี่ย
อืม
ในชีวิตประจำวันเนี่ย
ค่ะ
ความสัมพันธ์ ความรัก
อืม
คนในครอบครัวก็จะรู้สึกมีความสุขแช่มชื่น
อ่า
ต้องนี่เลยค่ะ เคล็ดลับของจ๊ะจ๋านี่ Madame fin
อย่างนี้เลย
บอกเลยตรงๆชัดเจนเวลาน้อย Madame fin เนี่ยทำให้เราฟินได้ทุกวันจริง ๆ เลยนะคะ
ค่ะ
ก็คือปกติเขาจะมี สาม กลิ่น สามสี
สามกลิ่นเบสิกหลักอ่า
เป็น basic หลัก แต่ตอนนี้พิเศษมากๆ summer สีส้ม
อืม
คือใครที่อยากจะแบบสดใสว้าวขึ้นมาเลยเนี่ย อย่างพี่บุ๋มวันนี้
ค่ะ อ่าอ่าอ่า
ใส่สีส้มมารู้สึกถึงความแบบพลังบวกเยอะมาก
อ่า
นี่ Madame fin เขามีกลิ่นสีส้มออกมาด้วย
อ๋อ ค่ะ
ใช่ค่ะ ก็คือทำให้จ๊ะจ๋าเนี่ยมั่นใจในในตัวเอง มั่นใจในกลิ่น มั่นใจในพลังของตัวเองอะไรเงี้ยค่ะ
ค่ะ
และที่สำคัญเนี่ยตัวเนี้ยยิ่งเวลาพอฉีดกับตัวนะคะ
นี่นี่นี่ตัวนี้
แล้วพอผสมกับกลิ่นเหงื่อของเรานะโอ้โห
อืม ค่ะ
นี่คือกลิ่นเฉพาะตัวที่ไม่มีใครลอกเลียนแบบได้เลยจริงๆ
คือบางทีเนี่ยตัวกลิ่นเนี่ยมันไม่จำเป็นว่าจะต้องเอ่อฉีดเพื่อให้คนอื่นได้ดมอย่างเดียว บางครั้งนะเราฉีดนะเพื่อให้เรามีพลังจากตัวเราเองก่อน
ใช่
อ่า
ใช่ค่ะทีเนี้ยแต่ทีเนี้ยหลาย ๆ คนบอกว่าอ้าวแล้วมันต่างกับน้ำหอมอย่างอื่นยังไง
ค่ะ
นะคะ Madame fin ตัวนี้เนี่ยโอ้โหเป็นหัวน้ำหอมจากประเทศฝรั่งเศส แต่ว่าเหมาะกับคนไทยมากเหมาะกับสภาพอากาศเมืองไทยที่เป็นแบบร้อนชื้นแบบนี้
อืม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  ค่ะ
ยิ่งเวลาฉีดแล้วเนี่ยผสมกับเหงื่อนะคะย้ำว่าถ้าผสมกับเหงื่อเนี่ยจะเป็นกลิ่นเฉพาะตัวของเรา
อืม
สมมติถ้าฉีดหนึ่งกลิ่นผสมกับเหงื่อเราก็คือกลิ่นหนึ่งแล้วถ้าฉีดสองขวดสมมติสีแดงสีดำก็ได้อีกกลิ่นหนึ่ง
ค่ะ อืม
แล้วผสมกับตัวเราอีกกลิ่นหนึ่งแดงดำเขียวก็เป็นอีกกลิ่นหนึ่ง
ซึ่งจะไม่เหมือนกับของต่างประเทศหรือแบรนด์เนมบางอัน
ไม่เหมือน
ที่แบบพอฉีดแล้วถ้าเกิดดันไปผสมผิดอันคุณเอ๋ย
โอ้โหปวดหัวแน่นอนที่จิ๊บชอบมาก
เออ ค่ะ
เวลาที่อาจารย์เอา Madame fin สามเฉดสีที่อยากเคยใช้นะมาเล่นฉีดวันนี้เป็นนี้
อืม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  ค่ะ อืม
วันนี้เป็นเซ็กซี่สีดำ
อืม เออ
<laughs> วันนี้เป็นหวานหน่อยอ่ะสีแดงวันไหนอยากจะแบบสดใสดูน่ารักน่ารักก็สีเขียว
ค่ะ อือฮะ
วันนั้นแต่ก็ลองผสมกันพี่จิ๊บบอกว่าเอ้ยเหมือนพี่เดินผ่านแฟนใหม่หรือเปล่าเนี่ย
เอ้ย
<laughs> เขาจะชอบแซว
นี่เขาอะนะ ก็เป็นหนุ่มเจ้าเสน่ห์คนหนึ่งในวงการ เขาก็แบบเจอเจอสาวๆอะไรอย่างเงี้ย แต่ขอโทษเจ้าจ๋าคนเดียวมีครบ
ใช่เจ้าสาวเจ้าสาวรู้สึกว่า คือผู้หญิงอะค่ะพี่มันต้องครบเครื่องคือถ้าอย่างอย่างเอาง่ายๆเลย
ค่ะ
คุณดูทุกวันข่าวช่องวัน ตอนเช้าเจอพี่บุ๋มปนัดดาครบเครื่องเรามีเสน่ห์ด้วยพวกนี้เราเนี่ยต้องเอาอย่างแบบนี้
อืม
เวลาเจอตัวอย่างที่ดีต้องทำอย่าง
นี่
แล้ว Madame fin ก็ตอบโจทย์เรามากช่วยเราได้แต่อยากจะฉีดแบบให้ดูเลยนะ เวลาฉีดเนี่ยนะ ก็จะฉีดตามเคล็ดลับในการฉีด
เออเออเวลาฉีดฉีด คือคือคนอื่นเนี่ยฉีดตามเสื้อผ้า อันนี้ไม่ใช่แล้วนะ ดูใหม่เลยนะ
เราต้องฉีดในจุดชีพจร
เออ
เวลาหัวใจเราเต้นเนี่ยมันจะมีความร้อนออกมาตุบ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 นี่แบบนี้
อ๋อจุดชีพจรหมายถึงจุดจุดที่แบบสามารถมีต่อมเหงื่อมีกลิ่นได้นะคุณ
จุดชีพจร ใช่ใช่
คุณคนก่อนบอกดิฉันจุดชีพจรดิฉันฉีดหัวใจเลย
ไม่ <laughs> นี่ตรงนี้ตรงนี้ชีพจรนี้มีนี่ปึ๊บอย่างนี้
ไม่ใช่ เออ
อีกจุดหนึ่งตรงนี้ตรงนี้หลังหูแบบนี้ปึ๊บ
อ๋อ
แบบนี้
นิดนึงแล้วก็ทาไปแล้วก็ผสมได้
ใช่
ดังนั้นวันนี้นะ โดยเฉพาะโปรโมชั่นวันนี้นะคุณขา ไม่ต้องไปตามซื้อของปลอมดิฉันพูดกันตรงๆไหมไม่ต้องไปเดินคือวันก่อนดิฉันไปเดินตลาดดิฉันเห็นเลย
จริง
Madame fin ค่ะ อย่างนี้เลย
อย่าบอกนะคะว่าพี่บุ๋มก็ไปด้อมๆมองๆกับเขาด้วย
ไม่ใช่ชอบแอบดูฉันชอบไปตามจับ
ต้องระวังพี่บุ๋มไว้ดีๆนะคะ บอกเลยของปลอมเนี่ยอย่าไปซื้อ เพราะว่าฟึดหอมแค่ฟึดแรก แต่หลังจากนั้นคือจะเหม็นมากเจ้าจ๋าเคย
อืม เออ
เคยเลยค่ะ เพราะว่าตอนเทสครั้งแรกจะถามเลยว่าแตกต่างกับของปลอมยังไง เอางี้
อืมอืมอืม
เดี๋ยวจ๋าบอกราคาของจริงของแท้ก่อน
เออ
แล้วตัดสินใจนะคะ น้ำหอม Madame fin คลาสสิก สีดำสีเขียวนะคะ ปกติเนี่ยเกือบ สามพัน บาท แต่วันนี้ลดเหลือเพียง
ค่ะ
หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบ บาทค่ะแต่ถ้าโทรเข้ามาตอนนี้นะคะ
อืม
แถมฟรีไปเลยน้ำหอมซัมเมอร์สีส้ม
ฮะ
หนึ่ง ขวด และสีแดงอีก
โอ้
หนึ่ง ขวดค่ะ เท่ากับซื้อ สอง แถม สอง ทั้งหมด สี่ ชิ้นนะคะ ปกติเนี่ยเกือบ
ค่ะ
หกพัน บาท แต่วันนี้จ่ายเพียง หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบ บาทเท่านั้นค่ะโทรมาได้เลยนะคะที่เบอร์
อืม
ศูนย์ สอง หนึ่ง หนึ่ง สี่ หก สี่ หก หก หรือว่า ไลน์ แอท ฟิน เก้าหก ค่ะ
ทั้งหมด สี่ ขวดบนนี้เลยนะคุณผู้ชม
ทั้งหมดเลย
ทั้งหมดที่คุณเห็น สี่ ขวดเต็มๆ หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบ บาทเท่านั้น
สวยไหมพี่บุ๋มว่า
สวยงามมาก
แล้วปีใหม่เนี้ยใกล้เทศกาลปีใหม่แล้ว ถ้าเราอยากจะได้ของพรีเมียมพรีเมียมมอบให้กับ
ค่ะ เออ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 
ผู้ใหญ่ให้กับเจ้านายให้กับคนที่เรารักแบบให้เขามีความหอมมีความสดชื่นตลอดปี
ใช่ อืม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 
รู้ไหมการส่งต่อความหอมเนี่ยเป็นการอวยพรที่ดีมากๆเจ้าจ๋าชอบนะหลายๆคนบอกว่าเอ๊ะต้องมีเคล็ดเคล็ดก็ก็ถือเคล็ดไปสิ
อ่ะจริง ก็เอาใจบาทหนึ่งเออ
ใช
ก็แก้เคล็ดกันไป
่ ใช่ถือเคล็ดแต่ที่นี้เนี่ยแต่ว่าคือคุณภาพเขาดี Madame fin เนี่ยหนึ่งนะคะ
อ่าฮะ
คุณภาพเขาดีสองแพ็กเกจเขาสวย
ค่ะ
สามซื้อในรายการนี้คุณได้ไปเลยของแท้ในราคาที่พิเศษมาก
อืม
ล่าสุดค่ะเพิ่งได้รับรางวัล
ค่ะ
Elle Beauty Star Award สองพันยี่สิบด้วย
ว้าว ขอแสดงความยินดีด้วยนะคะเอาละดิฉันก็บอกตามตรงเลยนะ
ใช่ค่ะ
ถ้าเกิดคุณจะซื้อ Madame fin คือจากนี่นี่จากจากเพจของคุณทราย หรือไม่ก็จากรายการต่างๆ เท่านั้นนะคุณนะ แล้วด้วยราคาขนาดนี้คุณ ราคาเอ
โทรมาเลยดีกว่าแต่ว่าเนี่ยมีเบอร์ขึ้นหน้าจอหรือว่าสแกนก็ได้นะคะ
อคือ คือไม่ต้องซื้อพวกนั้น
ศูนย์ สอง หนึ่ง หนึ่ง สี่ หก สี่ หก หก นะคะ ก็โทรมาได้เลย เดี๋ยวจะบอกโปรโมชั่นอีกครั้งหนึ่งนะคะ
อืม
น้ำหอมมาดามฟินคลาสสิก สีดำ สีเขียวเนี่ยปกตินะคะ เกือบ สามพัน แต่วันนี้ลดเหลือเพียง
ค่ะ
หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบ บาทค่ะแต่ว่าโทรเข้ามาตอนนี้นะคะ
อืม
แถมฟรีน้ำหอมซัมเมอร์สีส้ม หนึ่ง ขวด แล้วก็สีแดงอีก หนึ่ง ขวดค่ะ เท่ากับซื้อ สอง แถม สอง ทั้งหมดเนี่ย สี่ชิ้นปกติเกือบ
อืม
หกพัน บาทนะคะ แต่วันนี้จ่ายเพียง หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบ บาทค่ะ โทรมาได้เลยนะคะที่ ศูนย์ สอง หนึ่ง หนึ่ง สี่ หก สี่ หก หก หรือว่า ไลน์ ไปที่ แอท ไซน์ เอฟ ไอ เอ็น เก้าหก แอท ฟิน เก้าหก ค่ะ
อ่ะ add ไลน์ไปได้นะคะ หรือว่าที่สำคัญก็คือนี่เลยค่ะ ซื้อราคานี้ราคาดีมากๆ นี่คือก่อนปีใหม่ให้กับคุณเลยนะ ราคาแบบนี้นะคะ แล้วก็ที่สำคัญเขามี อิฟราในการการันตีความหอมของเขาด้วย
ใช่แล้ว คือน้ำหอมในราคานี้เนี่ย แต่ได้เกรดแบบพรีเมียมฝรั่งเศสมากมีสถาบันรองรับ
ระดับโลก อืม
แล้วเจ้าจ๋าเนี่ยลองใช้ดูนะ สมมติฉีดตอนเช้านะพี่บุ๋มเชื่อไหมว่า
ค่ะ
โอ้โหอยู่
มันอยู่เออ
ติดทนนาน แล้วเขายังมีแบบหลายๆสิ่งหลายๆอย่างที่แบบเด่นในเรื่องของความหอมมาก
ค่ะ
ถ้าพูดเรื่องความหอมต้องยกให้มาดามฟิน
หลายคนทำงานออฟฟิศดิฉันแนะนำเลยนะ คุณฉีดตอนเช้านะคะ มันจะอยู่ถึงตอนเย็นตอนที่แฟนคุณมารับหลังเลิกงาน
ใช
เอ่ อ ไม่ใช่ไปกลิ่นเปรี้ยวหลังจากนั้นนี่เครียดเลยนะ
เออเออ ไม่ได้ไม่ได้ ถ้าของปลอมเนี่ยก็อาจจะเปรี้ยวเหมือนกันนะแต่ถ้าเป็นของแท้ที่ได้รับการรับรองอย่างมาดามฟินตัวนี้เจ้าจ๋ามั่นใจเลย
เออ ค่ะ
และที่สำคัญนะคะ สนุก
อืม
พี่เชื่อไหมว่าปกติมีสามกลิ่นเนี่ยนะผสมได้เป็นสามมีสามขวดผสมได้เป็นเจ็ดกลิ่นเนี่ย
ค่ะ อืม
ก็ว่าดีแล้วนะ
เออๆๆค่ะ
และตอนนี้เขามีสีส้มเพิ่มขึ้นมาอีกค่ะ เป็นแบบสีซัมเมอร์แบบสดใสอะ
โอ๊ยเอ
คือยิ่งผสมยิ่งสนุก
อ
แล้วไม่ต้องกังวลเลยว่ากลิ่นจะตีกัน
อืม
แล้วมันจะทำให้เราแบบปวดหัวเวียนหัวเหม็น
อือๆๆ
ไม่เลยค่ะ เพราะว่าพอผสมกับกลิ่นเหงื่อของเรากลิ่นตัวของเราเนี่ยก็จะเป็นกลิ่นของเราพิเศษ
คือต่อให้บุ๋มฉีดเนี่ยนะ บุ๋มฉีดตัว Summer เนี่ย
เจ้าจ๋าฉีดซัมเมอร์
แล้วบุ๋มก็ฉีด Summer แบบจ๊ะจ๋าแต่กลิ่นออกมาจะคนละกลิ่นนะ
ไม่เหมือนกันใช่ใช่ยิ่งเวลาผ่านไปยิ่งหอม
อ๋อ แปลกตรงเนี้ย ใช่ เนี่ย สี่ขวดเนี่ยคุณวางกลางบ้านใช้ได้ทั้งครอบครัว
ใช่ใช่
เออ แล้วตรงนี้
แล้วผู้ชายชอบมากพี่จิ๊บเจ้าจ๋าชอบให้เขาฉีดสีดำมาก
<laughs> เหรอ
พี่รู้ไหมว่าสีดำเนี่ยคือสีของความเซ็กซี่ใช่ไหม
นี่ ฉันว่าจะไปขอดมก็ไม่กล้าแล้วเนี่ย
<laughs> เดี๋ยวน้องเดี๋ยวน้องดมมาให้ดม
นาย เออ
<laughs> แต่คือเจ้าจ๋าไปดมมาก่อนนะ
เออ เออ เออ
<laughs>
นั่นไง เอาล่ะ สี่ขวดเต็มๆแบบนี้นะคุณนะ หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบบาท หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบบาทเท่านั้นจะ
โอ้โหราคาดี
โอ้โห คุณทำไมลดให้ขนาดนี้เนี่ย
บอกเลยนะคะ ซื้อไปใช้เองก็คุ้ม
เออ
ซื้อไปให้ของขวัญก็มีคลาสดูดีมากๆ มันคุ้มมากๆเลย โทรมาเลยค่ะที่เบอร์ ศูนย์ สอง หนึ่ง หนึ่ง สี่ หก สี่ หก หก นะคะ เดี๋ยวจ๋าบอกโปรอีกครั้งหนึ่ง
ค่ะ
น้ำหอม Madame fin คลาสสิกสีดำสีเขียว ปกติเกือบ สามพัน บาทค่ะ แต่วันนี้ลดเหลือเพียง หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบ บาท แต่ถ้าโทรเข้ามาตอนนี้เลยนะคะ แถมฟรีน้ำหอมซัมเมอร์สีส้ม หนึ่ง ขวด แล้วก็สีแดงอีก หนึ่ง ขวดเท่ากับว่าเราซื้อ
อืม
สอง แถม สอง ทั้งหมด สี่ ชิ้น ปกติเกือบ หกพัน บาท แต่วันนี้จ่ายเพียง หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบ บาทเท่านั้นค่ะ โทรมาที่เบอร์ ศูนย์ สอง หนึ่ง หนึ่ง สี่ หก สี่ หก หก แล้วก็ ไลน์ แอดฟิน เก้าหก พี่ไม่ทำอย่างนั้น
อ่ะคือบางทีเป็นตัวแถมไงฉันก็ฉีดฉีดไปก่อน
อันนี้คือตัวขาย
เออ
นี่คือตัวแถม
ใช่ฉันคือตัวแถม
ยังไงคะยังไงคะ
นี่อย่างนี้เลยค่ะ
ชอบชอบ เนี่ยแหละ นี่คือคนที่สนุกกับชีวิต
อ่ะ
แล้วจ๋าเชื่อว่าถ้าเกิดว่ามีพลัง่แบบนี้เนี่ยทำให้ชีวิตของเราในในปีใหม่เราจะต้องก้าวผ่านปีก้าวข้ามปีเก่าเข้าสู่ปีใหม่อย่างหอมสดชื่นมีพลังดีๆในชีวิต
ใช อืม เอาละยังไงขอบคุณมาก ๆ เลยสำหรับเคล็ดลับความรักนะคะ แล้วก็ความสวยของเธอคนนี้นะคะ คุณจ้าจ๋าขอบคุณมาก ๆเลยค่ะ
ขอบคุณค่ะ ขอบคุณค่ะ
อ่ะหมดเวลาของวันรับแขกแล้วนะคะ ในครั้งหน้าจะเป็นใครห้ามพลาดนะคะ วันนี้ลาไปก่อนขอบคุณและสวัสดีค่ะโทษด่วน